ปั๊มลมนะครับ หลายคนคิดว่ามันไม่ต้องทำความสะอาดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันควรจะทำความสะอาดอย่างน้อยๆนะครับ 1 เดือนต่อครั้งก็ยังดีนะครับ ปั๊มลมแต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ หรือตัวใยกรองนะครับ เพื่อกรองเศษฝุ่นสิ่งสกปรก เห็นไหมครับว่าฝุ่นเต็มเลย ถ้าเกิดเราไม่หมั่นทำความสะอาดเนี่ย มันก็จะทำให้ปั๊มลมเนี่ยอุดตันได้นะครับ แล้วก็แรงลมเนี่ยก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ลมออกไม่ดีแล้วเครื่องก็จะอั้นด้วยนะครับ เครื่องก็จะยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลง เพราะฉะนั้นควรเอาออกมาทำความสะอาดบ้างนะครับ เป่าฝุ่นปัดฝุ่นมันออกแค่นี้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ แต่บางคนก็ไปใช้ผิดวิธีนะครับ ก็คือเลือกที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยออกไปเลย ก็คือซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ไขเอาตัวนี้ออกไปเลย มันจะทำให้ปั๊มลมเนี่ยพังไวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวกรองเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกเนี่ย ไอ้พวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปผ่านทางช่องรูนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้ข้างในเนี่ยตันแล้วก็สกปรก เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ก็กลับมาใช้งานได้แรงขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วเสียงก็จะไม่ค่อยดังด้วย ตอนที่ยังไม่ได้ปัดฝุ่นทำความสะอาดเสียงดังมาก ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพื่อให้ปั๊มลมมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น มันจะมีทุกตัวนะครับสำหรับฟิลเตอร์หรือใยกรองเศษสิ่งสกปรกนะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มลมรุ่นไหนๆก็แล้วแต่มันจะมีหมด ยกเว้นที่เป็นแบบปั๊มที่ใช้สำหรับตู้ปลานะครับ แบบนั้นจะไม่มี นี่นะครับ ดำปิดปีเลย เดี๋ยวพอทำความสะอาดเสร็จเราก็กลับใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็น Resun LP 100นะครับ สำหรับการให้อาหารปลานะครับ แนะนำให้น้อยๆนะครับ แต่บ่อยครั้ง บางคนยังยึดติดนะครับว่าการเลี้ยงปลาต้องให้อาหารแค่วันละ2มื้อเช้าเย็นหรือ3มื้อเช้ากลางวันเย็นนะครับ จริงๆปลาเนี่ยมันกินได้มากกว่านั้นนะครับ อาจจะกินได้5มื้อ6มื้อต่อวันเลย แต่มันสำคัญตรงที่ว่าต้องไม่เกินเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวที่ปลาต้องการในแต่ละวันนะครับ สมมุติเราคำนวณมาแล้วว่าปลาในบ่อเนี่ยต้องกินอาหารวันละ200 กรัม เราก็เอา200 กรัมเนี่ยหาร แต่ถ้าวันละ5มื้อก็เท่ากับว่ามื้อละ40 กรัมประมาณนี้นะครับ แต่อย่าให้เกิน200 กรัมต่อวัน จะให้กี่มื้อก็ได้ แต่อย่าให้เกิน200 กรัมต่อวัน ถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาแบบนี้มันจะทำให้ปลาเนี่ยโตไวแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ถังกรองนะครับก็จะเป็นการใช้งานในรูปแบบที่มีทั้งกรองสิ่งสกปรกนะครับ หรือที่เรียกว่ากรองหยาบแล้วก็กรองชีวภาพนะครับ ที่เป็นไบโอติคลนะครับ อยู่ในถังเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในส่วนของที่เป็นกรองชีวภาพนะครับ หรือไบโอติคลเนี่ยมันจะต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำที่มันจะต้องท่วมในวัสดุกรองนั้นครับ ถ้าจะใช้เป็นหินภูเขาไฟหรือว่าเป็นเปลือกหอยเป็นเซรามิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้ำต้องท่วมวัสดุกรองพวกนั้นนะครับ ส่วนมากเราจะใส่วัสดุกรองชีวภาพเนี่ยอยู่ชั้นล่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นพวกอวนเป็นพวก filter mat เนี่ยอยู่ข้างบน แต่เราไม่ได้ปรับนะครับเราไม่ได้ปรับให้มันน้ำเนี่ยมันท่วมอยู่ตรงระบบกรองชีวภาพเพราะฉะนั้นเวลาปั๊มดูดขึ้นไปเนี่ย น้ำก็จะไหลผ่าน filter mat ใยกรองอะไรพวกนี้กรองสิ่งสกปรกโอเคอันนั้นถูกต้องแล้วมันก็จะไหลผ่านระบบกรองชีวภาพผ่านออกไปเลยนะครับโดยที่แบคทีเรียเนี่ยอาจจะเก็บกินของเสียเนี่ยได้น้อยมากนะครับผมว่าไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยแบคทีเรียมันก็อาศัยอยู่ไม่ได้นะครับจริงๆมันต้องมีออกซิเจนด้วยแต่ในถังกรองเนี่ยจะใส่หัวทรายลงไปก็ค่อนข้างยากลำบากนะครับแต่อย่างน้อยๆอ่ะก็คือต้องมีน้ำให้ท่วมวัสดุกรองนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นบนผมใช้เป็นอวนนะครับ ตอนนี้เริ่มตันแล้วยังไม่ได้ล้างเลยแต่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น บ่อนี้ผมใช้เป็น เปลือกหอยนางรมนะครับวิธีติดตั้งเนี่ยถ้าจะให้น้ำเนี่ยมันท่วมอยู่ในชั้นที่เป็นกรองชีวภาพเนี่ยให้เราใช้ตัวข้อต่อแบบนี้นะครับแล้วก็บิดน้ำนะครับ บิดน้ำเนี่ยให้มันออกช้าพอน้ำตรงนี้มันเข้ามาแรงเนี่ยแล้วออกตรงท่อนี้ช้าก็เท่ากับว่าน้ำเนี่ยมันจะท่วมอยู่ในระดับนี้ ก็คือเราก็ต้องกะดูให้ดีนะครับให้มันท่วมขึ้นมาสักประมาณสัก10 เซนก็ยังดีนะครับ แบคทีเรียจะได้มีพื้นที่ในการอยู่อาศัยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาบางครั้งแค่ล้างน้ำสะอาดตากแดดไว้บางทีมันก็ไม่ได้สะอาดสัก 100% นะครับเพราะบางทีมันอาจจะมีแบคทีเรียหรือเชื้อโรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยแฝงตัวอยู่ในนี้การที่เราล้างด้วยน้ำสะอาดเพียงอย่างเดียวแล้วก็ไปตากแดดไว้เนี่ยมันก็ใช่ว่ามันจะสะอาดสัก 100% จึงอยากจะแนะนำว่าควรจะเอาอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกะละมังสายยางถ่ายน้ำปลาหรือว่ากระชอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สัมผัสกับปลาแล้วก็น้ำในตู้ปลาบ่อปลาพวกนี้ควรจะเอามาแช่ด่างทับทิมเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับอย่างน้อยๆนะครับเดือนละ1ครั้งแต่ถ้าว่าใช้อุปกรณ์พวกนี้บ่อยอย่างที่ฟาร์มผมเนี่ยผมใช้บ่อยผมก็จะแช่ด่างทับทิมอาทิตย์ละครั้งนะครับ เลี้ยงปลาอย่าถ่ายน้ำบ่อยก็ยังคงมีข้อมูลผิดๆแบบนี้อยู่ให้เห็นตามอินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถูกเสมอไปซะ 100% นะครับ จริงอยู่การถ่ายน้ำปลาเนี่ยมันอาจจะทำให้ปลาเนี่ยช้ำง่ายป่วยง่ายแต่นั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำในปริมาณเยอะๆนะครับระดับที่มันเกิน 50% ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนโอกาสที่ปลาจะป่วยและช้ำเนี่ยมันมีแน่แต่ถ้าในมุมกลับกันถ้าหากเราเปลี่ยนเป็นถ่ายน้ำทุกวันนะครับวันละ 10-20% เนี่ย มันก็จะตรงกันข้ามเลยนะครับปลาจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็โตไวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายน้ำที่บอกว่าถ่ายน้ำทุกวันหรือถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ยปลาจะช้ำผมบอกได้เลยว่าอันนี้ไม่เป็นเรื่องจริงครับเพียงแต่ว่าอย่าถ่ายเยอะจนเกินไป บางคนตู้ที่เลี้ยงหรือว่าบ่อที่เลี้ยงมีท่อน้ำล้นเนี่ยก็สามารถใช้เป็นระบบน้ำล้นก็ได้เช่นกันครับการล้นน้ำเนี่ยก็จะเป็นการล้นน้ำตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะใช้เป็นน้ำหยดน้อยๆนะครับเวลาที่น้ำถูกถ่ายหรือถูกล้นออกไปช้าๆทีละนิดแล้วได้น้ำใหม่กลับเข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่ได้รวดเร็วจนเกินไปเนี่ย ปลาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากนัก เพราะฉะนั้นเวลาเติมน้ำเข้าก็เหมือนกัน แนะนำให้เติมน้ำเข้าทีละช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ใช่ว่าเปิดสู้ทีเดียวแล้ว1นาทีเต็มตู้แบบนั้นก็ไม่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายแค่ 10-20% ก็ตาม เรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องการล้างวัสดุกรองนะครับ การล้างวัสดุกรองเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นส่วนของกรองชีวภาพเนี่ย ไม่จำเป็นต้องล้างให้มันสะอาดสัก 100% นะครับ แค่ประมาณ 50% ครึ่งหนึ่งก็ยังดีอะหรือบางคนอาจจะแค่ล้างเขย่าเขย่าให้สิ่งสกปรก หลุดออกไปแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราล้างวัสดุกรองแบบสะอาดสักทีเดียว 100% เนี่ย มันจะทำให้แบคทีเรียที่มีประโยชน์เนี่ยได้ตายไปด้วยแล้วก็สูญหายไปด้วยนะครับ จากน้ำที่เราชะล้างออกไปนะครับ ทีนี้เวลาเราเอากลับไปใส่ในระบบกรองไม่ว่าจะเป็นตู้หรือบ่อปลาเนี่ย เท่ากับว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยมันหายไปนะครับ ระบบการกำจัดของเสียพวกแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้บ่อปลาของเราน้ำก็จะเสียง่ายกว่าเดิมนะครับ แนะนำให้เขย่าล้างแบบผ่านๆก็เพียงพอแล้วนะครับ ในส่วนของที่เป็นกองชีวภาพนะ ถ้าเป็นกองหยาบหรือกองที่ดักตะกอนเนี่ยเราสามารถล้างสะอาดได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ การล้างกองชีวภาพเนี่ยต้องใช้น้ำจากในบ่อเลี้ยงหรือว่าในตู้ปลานะครับ เอามาทำการล้างนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ บางคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ไม่รู้จริงๆนะครับ จัดด้วยน้ำประปาเลยนะครับ แล้วเอาไปตากแดดอีกต่างหากนะครับ เรียบร้อยแบคทีเรียเท่ากับว่าเป็น zero เลยนะครับ ต้องเริ่มเซตระบบใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้น้ำในตู้นะครับ หรือว่าในบ่อเลี้ยงมาล้างวัสดุกรองแล้วก็ไม่ต้องล้างจนมันสะอาดมากนะครับ ไม่ต้องตากแดด แล้วก็ไม่ต้องแช่ด่างทับทิมด้วย แบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เอาสิ่งสกปรกออกแค่นั้นเอง